พูดตรงๆฉันก็คงอยากให้เธอนั้นได้อยู่ข้างข้างฉันนานๆแต่ที่รู้ก็ได้แค่คิดก็จะให้รั้งยังไง
โมบายสวยมาก
แววตาคู่นั้นเวลามองมาเจ็บอยู่ลึกๆข้างในหัวใจ
คือสิกซิงนี่คือเจ้าหญิงมาก
ภาพความทรงจำก็กลับคืนมา Jiwaraday
กลับมาโรงเรียนย้อนวัย
ลมเย็นโชยมาและพาความหนาวลอยไปที่ใด ซากุระกำลังจะบานในไม่ช้าไม่นานเท่าไร
ดูเป็นสาวแบบมั่นที่สุดในห้อง
เป็นฤดูกาลที่เราก็รู้ว่าต้องจากกัน
เจออน
มันคงต้องถึงเวลานั้นแล้วใช่ไหม เรื่องเลวร้ายถ้าเราได้ก้าวผ่านพ้นไป
แก๊งยาสีฟัน ไม
จะเข้าใจ
่ พี่เชอ
ในความหมายที่มีคำว่าเพื่อนดีๆที่เรามีให้กัน แม้วันหนึ่งมีอะไรทำให้ใจเธอต้องเจ็บจนต้องเสียน้ำตาโปรดจงรู้เอาไว้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนยังไง
อืม
จะรีบไปหาเธอในทันที
โอ้ องค์หญิงอุ้ย
อยากให้เธอรู้ยังมีฉันอยู่
องค์หญิงโอ้ยองค์หญิง
อย่ามัวกังวลไปเลยฉันจะเฝ้าคอยดูแลเธอ
สวยทุกคนจริงๆสิ่งนี้คือสวยทุกคนจริง
ด้วยหัวใจ เห็นปลายทางแล้วใช่ไหมที่ยังรอให้เธอเดินไปตามฝันของเธอ เธอต้องฮึบต้องกล้าเข้าไว้และพร้อมจะก้าวไป เธอไม่อยู่มันก็เงาเงามันก็ยังไงอยู่นะ Someday เรานั้นก็คงได้พบกันใหม่ Love you I say goodbye my dearest
ๆแสงส่อง โมบายซนจริงๆ <laughs> เอ้ยโมบายพูดอะไรอะครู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 ค่าครูค่า
ทางเดินไกลๆที่ไปสถานีเดิมตรงนั้น
นี่สมัยเรียนมันต้องมีแบบนี้
มันเป็นทางที่เราเคยเจอกันเสมอเดินไปด้วยกัน
แอบชอบรุ่นพี่
ซากุระที่ร่วงหล่นบนพื้นตามทางผ่านมา ไม่ต้องไปสนใจและอย่าไปแคร์ทั้งนั้นเส้นทางนั้น ที่พบเจอมันไม่เหมือนเมื่อวานเธอคงอยากลองเดินไปตามทางนั้นลองดูจริงๆใช่ไหม
น่ารัก
เรื่องในใจที่เธอยังคอยกังวลและยังเก็บมันเอาไว้คนเดียว ก็แอบรู้มาแล้วสักพักก็แค่ไม่พูดอะไร
สีคือผมยาวแล้วสวยมากๆชอบ
อยากให้เธอคิดด้วยตัวเธอเอง
อ้า
สักวันเธอรู้และจะเข้าใจ ก็เลยต้องเหมือนไม่แค่ไม่ดู ทำไม่รู้เรื่องใดๆแล้ววันหนึ่งถ้าเธอเลือกมีชีวิตใหม่ทุกอย่างที่ตัดสิน
เป็นหัวหน้าห้องไม่เชิงหัวหน้าห้องเฉยๆว่า
จะมีฉันที่คอยเฝ้ามองเธอด้วยรอยยิ้มไกลๆได้รู้จักกับเธอไม่เสียใจเลยที่เจอวันนั้น
ห้ามทัก
Thank you ขอบคุณที่เราได้พบเจอกัน ก็แค่เพียงได้รู้ว่าเธอมีความสุขก็ชื่นใจ ทั้งทั้งที่รู้ดีอยู่แต่แล้วไงมันคุ้นและแค่นั้นเลยมาแล้วและก็คิดถึงเธอยังหวั่นใจเมื่อคิดขึ้นมา Yeah แม้วันหนึ่งมีอะไรทำให้ใจเธอต้องเจ็บจนต้องเสียน้ำตา โปรดจงรู้เอาไว้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนยังไง
เว้นที่ว่าง
จะรีบไปหาเธอในทันที อยากให้เธอรู้ยังมีฉันอยู่ อย่ามัวกังวลไปเลยฉันจะเฝ้าคอยดูแลเธอด้วยหัวใจ เห็นปลายทางแล้วใช่ไหมที่ยังรอให้เธอเดินไปตามฝันของเธอ จะต้องฮึบต้องกล้าเข้าไว้และพร้อมจะก้าวไป เธอไม่อยู่มันก็เงาเงามันก็ยังไงอยู่นะ Someday เรานั้นก็คงได้พบกันใหม่ Love you I say goodbye my dearest แม้วันหนึ่งมีอะไรทำให้ใจเธอต้องเจ็บจนต้องเสียน้ำตา โปรดจงรู้เอาไว้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนยังไง จะรีบไปหาเธอในทันที อยากให้เธอรู้ยังมีฉันอยู่ อย่ามัวกังวลไปเลยฉันจะเฝ้าคอยดูแลเธอด้วยหัวใจ เห็นปลายทางแล้วใช่ไหมที่ยังรอให้เธอเดินไปตามฝันของเธอ เธอต้องฮึบต้องกล้าเข้าไว้และพร้อมจะก้าวไป ถ้าไม่อยู่มันก็เงาเงามันก็ยังไงอยู่นะ Day เรานั้นก็คงได้พบกันใหม่ Love you I say goodbye my dearest
ค่ะก็
แววตาคู่นั้นเวลามองมาเจ็บอยู่ลึกๆข้างในหัวใจ ภาพความทรงจำก็กลับคืนมา Jiwaraday
ก็เศร้านะทุกคนคือคือรถเมย์ไปดูงานเปิดตัวมาด้วยใช่ไหมด้วยความที่มันมองมองไม่ค่อยเห็นเราแบบโดนบังเห็นแบบบางช็อตๆอะไรเงี้ยวันนี้ก็เลยตอนนี้ก็เลยแบบมาดูเต็มๆอีกทีนึงแล้วก็มา react อีกทีนึงนะคะก็ยังรู้สึกเศร้าเหมือนตอนที่ดูครั้งๆที่แบบมองไม่ค่อยจะเห็นอะแต่พอแบบมาดูก็ก็ยังรู้สึกเศร้าเหมือนเดิมแต่ทุกคนสวยจริงๆสิ่งนี้คือทุกคนแบบเจ้าหญิงแบบสวยทุกคนจริงๆไม่ว่าใครก็คือสวยทุกคนแล้วชุดแบบชุดมันให้ทุกคนส่งแบบซกมันเสริมทุกคนจริงๆสวยจริงๆก็ก็เศร้า <laughs> ไม่รู้พูดอะไรก็เชื่อว่าทุกคนที่ดู เอ็ม วี นี้แล้วก็คนที่แบบติดตาม บี เอ็น เค ไม่ว่าจะแบบเพิ่งมาตามหรือว่าตามมานานแล้วเหมือนรถเมย์อย่างเงี้ยก็ก็รู้สึกใจหายเนาะอืมเอาว่า เอ็ม วี สวยทุกอย่างดีหมดแสงสีชุดน่ารักนะคะแล้วก็ชุดชุดนักเรียนก็น่ารักทุกคนชุดนักเรียนแบบเออน่ารักอะแล้วก็อย่างคืออย่างโมบายอะเคย spoil ว่าชุดเซมอะอลังการอะอลังการจริงอย่างที่น้องพูดก็คือสวยเป็นแบบสีขาวแล้วก็มีคริสตัลนะคะคริสตัลเนาะประดับพวกเครื่องเครื่องประดับชุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แตกต่างกันไปคนละน้อยนิดคนละน้อยแต่คิดว่าไม่น่าจะซ้ำกันทั้งหมดเนาะน่าจะแบบต่างกันแบบเออเสื้อสวยมากคือยิ่งมิวสิกนี่คือสวยมากน้องไว้ผมยาวแล้วแบบเข้ากับน้องมากแบบเจ้าหญิงมากรูปโปรไฟล์ที่น้องปล่อยออกมาก็คือสวยมากๆแล้วชอบความที่แบบฟรีสไตล์โปรไฟล์อย่างที่แบบจอนอบอกใช่ไหมคะแบบคนทำท่าแบบเนี่ยแล้วจังง่างอะไรอย่างเงี้ยแบบน่ารักชอบมากเลยชอบมากที่แบบเออแต่ละคนแบบเขาก็มีท่าอะไรของเขาแล้วเขาก็ใช้รูปไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออก็น่ารักก็ขออวยพรให้น้องๆทุกคนนะคะประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ <sighs> รักทุกคนค่ะ <laughs> ไม่ร้องเอาอะฝากกดรับกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ <laughs> ฝากไปในบ้านด้วยนะคะ <laughs> ไปแล้วค่ะ